สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ให้คุณได้มีความสุขนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe ไลค์ แชร์เนาะ มีองค์ไพ่มาเรื่องสี่กองเช่นเคย กองแรกพีระมิดสีชมพู กองที่สองพีระมิดสีขาว กองที่สามพีระมิดสีดำ กองที่สี่พีระมิดสีทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง ว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรนะ ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นเรื่องราวแบบไหน คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรนะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวนะ เจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คุณเคารพรักนะคะ เปิดดวงชะตาของคุณให้แม่นยำนะคะ ว่ากองที่หนึ่งคุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรนะ ปัญหาที่คุณได้พบได้เจอนะ เป็นปัญหาของคุณเรื่องอะไร Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ ความล่าช้านะคะ การปิดบังซ่อนเร้นนะ ความลับนะ ที่คุณพยายามที่จะเหมือนกับว่าพยายามรอคอยนะ รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยโอกาสใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก ความสุขนะ ความสมหวังนะ รอคอยคู่ครองคนรัก รอคอยการเริ่มต้นชีวิตรักใหม่นะ กับความสัมพันธ์ใหม่ กับครอบครัวใหม่นะ กับสิ่งที่คุณรอคอย กับบุคคลที่คุณรอคอย กับการใช้ชีวิตครอบครัวกับเขานะคะ กองนี้น่าจะเป็นในเรื่องราวของความรักนะคะ รอคอยความชัดเจน จากคนรักรอคอยนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ กับการใช้ชีวิตคู่ กับความรักที่เหมือนกับปิดบังซ่อนเร้นมานานนะ ต้องการให้คนรักเปิดเผย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ กองนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณคาดหวังกำลังจะได้รับการเปิดเผย ได้รับการยอมรับนะ จากคู่ครองคนรักของคุณแล้วนะคะ ความสุขของคุณนะ การเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบของคุณกำลังรออยู่ หรือว่าบางคนบางท่านรอคอยให้คู่ครองคนรักนะคะ มาขอแต่งงานมาชวนไปจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะ กองนี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้นในเรื่องของความรักนะ คู่ครองคนรักกำลังจะชัดเจนกับคุณ หรือว่าใครที่เหมือนกับว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในใจนะคะ หรือว่าอยากจะมีความรักครั้งใหม่ ก็รอคอยการเริ่มต้นความรักจากคนใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ก็จะต้องรอให้มันถึงเวลาถึงโอกาสของคุณนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นเรื่องอะไร สิบเหรียญนะ ความ อบอุ่นนะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสมบูรณ์แบบ ความรักนะ การเป็นครอบครัว นะคะ การหมดทุกข์หมดโศกนะ หมดจากความเครียดนะ หมดจากความทุกข์ระทม ความเศร้าหมองต่างๆนะคะ การที่เหมือนกับคุณเหมือนกับพยายามที่จะ เอ่อ ไม่เครียดนะคะ แล้วก็รอคอยให้มันถึงโอกาสที่คุณได้พบกับความสุขสมหวัง ได้เป็นครอบครัว ได้เป็น เอ่อ คู่ครองคนรักที่ถูกเปิดเผยนะ ได้เป็นคน ที่หนึ่งในใจของเขานะคะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสนั้นแล้ว คุณกำลังจะได้ ถูกปลดปล่อยจากความทุกข์นะ ความเหมือนกับว่าความล่าช้านะคะ แล้วคุณก็จะเหมือนกับว่าจะถูกคัดเลือกนะคะ ให้เป็นที่หนึ่งในใจของเขาคนนั้นที่คุณรอคอยอยู่ หลังจากที่คุณเหมือนกับว่าคิดว่าจะเหมือนหมดโอกาสหรือว่าหมดความหวังแล้วนะ แต่เขาคนนี้หรือว่าคู่ครองคนรักของคุณเนี่ย นะ จะชัดเจนกับคุณนะ แล้วก็เหมือนกับว่าแสดงออกให้คุณได้เห็นว่าเขานั้นเลือกคุณ เขานั้นรักคุณ เขาอยากใช้ชีวิตคู่นะคะ การเป็นครอบครัวกับคุณแน่นอน ใครรอคนรักนะจ๊ะ คนรักกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่แอบคบแอบคุยนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นกันมานานแล้วนะ ความรักของคุณจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ถูกปลดปล่อยในเรื่องของความรักนะคะ ได้เป็นตัวจริงสักทีเนาะกองนี้ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ กองที่หนึ่งของคุณและคนรักของคุณ แอร์ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แซเทิร์นคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็สกอร์ปิโอราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่แปด สิบสาม สิบหก สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่านั้นนะคะ ใครรอคอยในเรื่องของความชัดเจนจากคนรักนะคะ รอคอยความชัดเจนจากคนรัก รอคอยการเปิดเผยนะคะ สถานะที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนั้นทันที สวัสดีค่ะ กองที่สอง พีระมิดสีขาวกับหัวข้อพีเดที่ว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นนะจากเรื่องอะไรนะคะ เรื่องราวที่คุณได้พบได้เจอ มันเป็นปัญหาอะไรนะ กองนี้ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณ เปิดดวงชะตานะ ปัญหาชีวิตของคุณ เรื่องราวของคุณที่ทำให้คุณไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรนะคะ คุณจะกำลังจะได้ ถูกปลดปล่อยแล้วก็หลุดพ้นจากเรื่องอะไรกองนี้ ห้าดาบนะคะ การแข่งขัน การเอาชนะนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดก็ได้ อาจจะเป็นการถกเถียง อาจจะเป็นการเหมือนกับว่า คุณพยายามที่จะ แสดงออกถึงความถูกต้องของตนเองนะคะ ด้วยการเหมือนกับพยายามอธิบาย พยายามพูด พยายามบอกเรื่องราวบางอย่างให้บุคคลอื่นได้เชื่อถือคุณนะ เหมือนมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณอัดอั้นตันใจนะ มันเป็นปัญหาที่เหมือนกับว่าคุณพยายามต่อสู้นะ ให้คุณได้รับโอกาสดีๆ ได้รับชัยชนะนะคะ แล้วก็บางคนท่านเหมือนกับว่าอาจจะมีการถกเถียงนะ มีการพูด มีการอธิบายนะคะ ให้คนในครอบครัวหรือว่าให้คนรักได้เข้าใจ หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานก็ได้ ที่คุณพยายามที่จะแสดงออกว่าคุณเป็นคนดี คุณทำดีนะ คุณเป็นคนที่แบบยึดมั่นถือมั่นนะ ในสิ่งที่คุณทำนะ แล้วคุณก็เป็นคนเหมือนกับว่าไม่เคยโกหก ไม่เคยนะคะ ทำไม่ดีกับคนอื่น หรือว่าพูดไม่ดีกับคนอื่นนะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณเป็นคนชัดเจนนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงหรือว่าต่อสู้กับบุคคลเหล่านั้นนะคะ แต่เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายที่คุณเหมือนเก็บแล้วก็ปิดบังซ่อนไว้นะ มันอยู่ที่ตัวคุณอ่ะ มันเหมือนกับว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อคุณ หรือว่าคนในครอบครัวไม่เชื่อคุณ คุณพ่อคุณแม่ไม่เชื่อคุณ ไม่ช่วยเหลือคุณนะคะ คิดว่าคุณโกหกหลอกลวง หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะเชื่อในสิ่งที่คุณทำนะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้อธิบายอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วนะ เหมือนฝนตกทีหลังน่ะนะคะ ฝนตกก็จะได้ชำระล้างนะ พวกสิ่งปฏิกูลหรือว่าขี้ดินที่มันเกาะนะ ที่มันปิดบังความดีของคุณให้เปิดเผยออกมา สุดท้ายแล้วนะ มันเหมือนกับว่าการที่คุณทำดีทุกๆวันนะ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ หรือว่าคิดดีพูดดี หรือว่าชัดเจนนะคะ ต่อหน้า หรือแม้กระทั่งลับหลัง คุณก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ นิสัยเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ทำให้นะ สุดท้ายแล้ว ความดีของคุณนะ ก็จะปรากฏให้เด่นชัดขึ้นนะ อาจจะเป็นในเรื่องของผลงาน การทำงาน การพูดคุย การคบค้าสมาคมกับเพื่อนกับฝูงนะ อาจจะถูกมองในแง่ร้ายนะ สุดท้ายแล้ว คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณเป็นคนชัดเจนอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าแสดงออกต่อหน้าแล้วก็ลับหลังเหมือนเหมือนกันอ่ะ ทำให้สุดท้ายแล้ว ทุกคนจะได้เห็นถึงความดีที่คุณเหมือนกับว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเลยนะคะ เหมือนว่าคุณเป็นทองนะคะ แม้ว่าจะถูกไฟหรือว่าความร้อนใดๆนะ แผดเผานะ ก็ยังเป็นทองอยู่ดีนะคะ แม้จะถูกหลอมละลายหรือว่าทำให้เศร้าโศกเสียอกเสียใจยังไงนะ ความดีก็ยังรักษานะ คุณไว้อยู่นะ ด้วยจิตใจที่มั่นคงด้วยการประพฤติดีพูดดีทำดีนะคะ มาดูซิว่า คุณจำกำลังจะได้เจอสิ่งที่ดีๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเป็นเรื่องอะไร นอกจากทุกคนจะได้เหมือนกับรู้ความจริงแล้วว่าคุณไม่ได้เป็นคนโกหกเป็นคนไม่ดีนะคะ สิ่งที่คุณกลัวสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าไม่มีความสุขนะช่วงเวลาที่ผ่านมานะคุณจะได้รับความสุขคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคุณจะได้เหมือนกับว่า คนอื่นเขาจะได้เห็นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าคนที่เหมือนกับว่าอยู่ตำแหน่งสูงกว่าคุณนะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาเนี่ยนะ จะเหมือนกับช่วยดลบันดาลให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะอย่าเพิ่งไปดิ้นรนอย่าเพิ่งไปเหมือนกับพยายามที่จะไปแก้ไขสุดท้ายแล้วนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยโชคชะตา จะนำพาให้บุคคลเหล่านั้นนะคะได้พบเจอความจริงได้เห็นความจริงนะจากสิ่งที่คุณปฏิบัตินะคะเห็นไหม The World เนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าคนดีนะคะย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้วนะหรือว่าความดีของคุณที่คุณทำมาตลอดไม่ต้องไปพยายามอธิบายใดๆเลยสุดท้ายแล้วนะคะผลที่ทำดีมาตลอดเนี่ยมันก็ยังยืนยันให้คุณเป็นคนดีอยู่ดีนะแม้ว่าคุณจะไม่อยากเปิดเผยนะคุณเป็นคนที่เหมือนปิดทองหลังพระทำดีก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะเปิดเผยอะไรฉะนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเหมือนกับว่ามีจิตใจที่เมตตานะคะก็เห็นในคุณงามความดีของคุณไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้บุคคลอื่นได้เข้าใจในความดีในความรู้ความสามารถของคุณนะคะสุดท้ายแล้วมันก็จะปรากฏนะคะเด่นชัด เองนั่นแหละนะคะส่วนคนอื่นที่อาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของเราไม่ได้เห็นในความดีในตัวเราตัวตนของเราสุดท้ายแล้วนะคะเขาก็จะได้เห็นนะคะ ไม่ต้องไปพยายามอธิบายหรือว่าไปเสียเวลาให้โฟกัสนะในอนาคตข้างหน้าและวันต่อๆไปให้ดีที่สุดนะกองนี้อาจจะเหมือนกับว่ามีการพยายามที่จะต่อสู้นะดิ้นรนหรือว่าพยายามที่จะอธิบายบางเรื่องบางอย่างให้บุคคลอื่นได้เข้าใจนะแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนเหนื่อยเปล่าอ่ะยิ่งพูดไปก็เหมือนกับว่าเป็นการแก้ตัวนะคะคนที่เขาไม่รักเราไม่ชอบเราเขาก็ไม่ไม่ให้ความเมตตาเราอยู่ดีนะคะลัคนาราศีของคุณคือราศีเจมินีนนะคะราศีมิถุนราศีสิงห์นะคะอควาเรียสราศีกุมแคนเซอร์ราศีกรกฎแล้วก็วีนัสราศีพฤษภราศีตุลวันที่เกิดของคุณเป็นวันที่สาม สี่ ห้า สิบเอ็ดแล้วก็สิบหกนะคะฉะนั้นกองนี้ก็ต้องเหมือนกับว่าคิดดีปฏิบัติดีพูดดีทำดีนะคะสิ่งดีๆก็จะเกิดกับคุณแน่นอนในอนาคตข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะกองที่สาม กับหัวข้อพีเดที่ว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นนะจากเรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไรที่คุณนะคะได้พบได้ประสบเจอแล้วก็เป็นปัญหา นะคะอาจจะเป็นปัญหาที่สร้างความไม่สบายอกไม่สบายใจให้กับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะเปิดดวงชะตาของคุณเปิดเรื่องราวปัญหานะคะ ที่คุณกำลังจะหลุดพ้นนะคะจากปัญหา บางอย่างเรื่องราวบางอย่างนะคุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรกองที่สาม King of Wands นะคะอัศวิน เออราชาถือคทาแล้วก็ The Hierophant ห้าถ้วย Ace of Swords นะคะ หนึ่งดาบ Queen of Pentacles นะคะกองนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมุทะลุดุดันนะคะใจร้อนกล้าได้กล้าเสียมีความมั่นอกมั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่เป็นไลฟ์โค้ชนะคะผู้ที่ สามารถที่จะสอนสั่งบุคคลอื่นได้เป็นเหมือนกับว่าผู้ที่ให้ความรู้ต่อบุคคลอื่นได้แต่สิ่งที่คุณเหมือนกับว่าบอกไปสอนสั่งออกไปนะคะ มันเหมือนกับหรือว่าสิ่งที่คุณทำไปมันยังไม่ได้รับความสำเร็จ ไม่ได้รับความเชื่อถือยังไม่ได้รับความยึดเอ่อในเรื่องของการสรรเสริญนะคะชื่อเสียงอะไรต่างๆมากมายไม่ได้ยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรนะคะเหมือนว่าคุณแสดงความรู้ความสามารถออกไปแล้วนะแต่ก็เหมือนกับว่าอาจจะยังไม่ได้รับ เอ่อความสำเร็จชื่อเสียงต่างๆฉะนั้นกองนี้อาจจะมีความลังเลใจ หรือว่าไม่มั่นใจในสิ่งที่ทำ ไม่มั่นใจใน เอ่อความดีที่ทำไม่มั่นใจในศีลธรรมไม่มั่นใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าเหมือนกับคิดว่าโอ๊ยทำดีแล้วคงจะไม่ได้ดีหรอกประมาณเนี้ยนะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะ เหมือนกับ เริ่มที่จะไม่ศรัทธาในเรื่องของการทำดีแล้วนะคะในการคิดดีพูดดีทำดีแล้วมันเหมือนกับว่าทำให้คุณเหมือนกับเอ๊ะเห็นคนอื่นอาจจะทำไม่ดีทำชั่วแต่ทำไมเขาได้ดีจังเลยหรือว่าเขามาทำงานทีหลังแต่ทำไมเขาถึงได้มีเอ่อตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตกว่าเรานะมันเป็นเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นว่าคุณทำดีแล้วมันไม่ได้ดีอะนะคะแต่เหมือนมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะทำงานอยู่ที่นี่มานานหรือว่าเอ่อทำสิ่งนี้มานานแล้วนะประพฤติดีนะปฏิบัติดีทำดีนะคะคิดดีพูดดีมาตลอดอะนะแต่สิ่งที่คุณได้รับมันเหมือนกับว่ามันเหมือนไม่ได้รับโอกาสอะไรเลยอะไม่ได้รับความสำเร็จแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับจนคุณเหมือนกับอยากจะ หยุดทำแล้วนะคะไม่อยากจะทำต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าทำไปก็ไม่ได้ดีอะทำไปก็เหมือนกับว่าเหนื่อยเปล่าทำไปก็ไม่ได้รับการยกย่องสรรเสริญทำไปก็เงินเดือนก็ยังน้อยอยู่ดีอยู่อยู่ตำแหน่งเดิมๆหน้าที่เดิมๆนะทำให้กองนี้เหมือนกับมีความเหมือนกับ เบื่อหน่ายท้อแท้นะในการทำดีนะคะก็เริ่มที่จะเริ่มที่จะไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในเรื่องของสิ่งที่ตนเองทำแล้วนะคะ มาดูซิว่าคุณกำลังจะหลุดพ้น นะจากความที่แบบว่าเหมือนกับ อาจจะเป็นในเรื่องของ เหตุการณ์เรื่องราวที่คุณเหมือนพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดี นะคะทำทุกอย่างให้คนอื่นได้เห็น ในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จนี้มาดูซิว่าคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆในสิ่งที่คุณทำดีมาตลอดนะคะประพฤติดีมาตลอดคิดดีมาตลอดนะคะบางคนท่านเหมือนกับว่าทำบุญก็ไม่เห็นจะเหมือนกับว่าไปขอในเรื่องของโชคลาภก็ไม่เห็นจะได้เลยประมาณนี้มันเกิดการเปรียบเทียบนะคะแต่ว่าหน้าไพ่บอกว่าให้คุณทำต่อไปให้คุณยึดมั่นถือมั่นเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่คุณทำแม้ว่าผลแห่งคุณธรรมคุณงามความดีจริยธรรมที่คุณตั้งใจทำออกไปมันยังไม่เกิดผลยังไม่เกิดประโยชน์นะแต่ว่ามันเหมือนกับมีหลายๆคนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะรับรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความที่แบบคุณตั้งใจทำอ่ะอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขอ่ะมันเหมือนกับว่าจะ ส่งผลมาทีหลังนะคะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า การได้รับการชื่นชมยินดีสรรเสริญจากบุคคลรอบข้างนะให้คุณรอก่อนนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ากองนี้อาจจะเหมือนกับว่าอาจจะเริ่มท้อแล้วก็เริ่มเบื่อหน่ายเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาเยอะนะคะเกิดคู่แข่งเยอะ หรือว่าทำไปแล้วรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายนะยังไม่ได้รับโอกาสดีๆสักทีนะมันเหมือนกับว่าย่อท้อแล้วก็เริ่มจะหมดศรัทธาแล้วนะคะแต่ว่าขอให้คุณศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะและคุณจะได้รับโอกาสดีๆแน่นอนแม้ว่าผลมันจะออกมาช้าแต่มันก็เหมือนกับว่าส่งผลทำให้คุณเหมือนกับ จะได้รับแน่นอนนะคะจะช้าหรือเร็วอะนะคะความดีก็ยังเป็นของคุณนะไม่ใช้ชาตินี้ก็ใช้ชาติหน้านะแต่กองนี้บอกขอใช้ชาตินี้ได้ไหมนะคะได้แน่นอนนะคะ เรามาดูลัคนาราศีของคุณ กองที่สาม ซานคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวธาตุไฟเนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไฟชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมสกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำวันที่เกิดของคุณก็เป็นวันที่แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสามนะคะกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อการหลุดพ้นเพื่อการเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อนะ เจอสิ่งใหม่ๆนะเจอสิ่งที่ดีกว่านะแล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ทำนะคะ ไม่ต้องหมดศรัทธานะคะสวัสดีค่ะกองที่สี่ พีระมิดสีเหลืองกับข้อพิริว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นเรื่องอะไรนะคะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรปัญหาอะไรนะที่มันเหมือนกับว่ามันเกาะกินหัวใจของคุณมันเป็นปัญหาของชีวิตของคุณขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณเปิดดวงชะตากองที่สี่นะว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องอะไรนะคะกองนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนะการขอพรนะการขอร้องนะเกี่ยวกับความสมหวังนะคะความรักก็ได้บางคนท่านเหมือนกับว่าขอให้เจอเนื้อคู่ขอให้เจอคนที่ศีลเสมอกันคนที่ถูกอกถูกใจขอให้คนที่เข้ามาความรักครั้งใหม่นะมาทำให้คุณหลุดพ้นออกจากความทุกข์นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าบางคนท่านเหมือนกับเออต้องรอโชคชะตานะคะใครขอในเรื่องของเนื้อคู่ใครขอในเรื่องของโชคลาภนะคะกองนี้จะได้แน่นอนนะคะได้เนื้อคู่แล้วก็ได้โชคลาภความสำเร็จนะเงินทองนะที่คุณตั้งใจหวังไว้อะมันเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งนี้แหละนะคะเป็นเหมือนโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะเสี่ยงโชคได้เลยกองนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะมีความสุขครอบครัวนะสมบูรณ์นะมีเงินมีทองใช้นะหลังจากที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะเหมือนกับต่อสู้ดิ้นรนเหน็ดเหนื่อยนะหาเงินหาทองทำธุรกิจการงานมากมายนะจนรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะคะเซ็งแล้วหรือว่าเหนื่อยแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าก็ยังเหมือนกับเออหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอยู่อารมณ์นี้นะอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเงินเรื่องเอ่อการลงทุนความสำเร็จนะคะกองนี้กำลังจะได้รับโอกาสอาจจะเป็นการถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะหรือว่ามีโชคลาภที่ก้อนใหญ่ที่จะสามารถที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นออกจากความทุกข์นะหนี้สินต่างๆกองนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสภาวะการเงินนะคะไปเสี่ยงโชคได้เลยนะคะใครที่เลือกกองที่สี่เรามาดูลัคนาราศีกองนี้หน่อยนะคะก็จะสั้นนิดนึงลัคนาราศีกองที่สี่นะคะคุณกำลังจะร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะตามเห็นสมควรนะคะแอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมเจมินายราศีมิถุนชาวธาตุลมวีนัสราศีพฤษภนะคะราศีตุลแล้วก็มูลราศีมีนราศีกรกฎเออธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะวันที่เกิดของคุณเป็นวันที่สาม สิบสี่ สิบหก ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกนะคะอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์รับเอาพลังงานนะคะจะได้หลุดพ้นออกจากเรื่องราวที่เป็นปัญหาของคุณสักทีนะคะหวังว่าทุกคนทุกท่านจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาขอบคุณทุกการติดตามค่ะ